สวัสดีครับ ก็พามาชมโหระพานะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนาะผมได้ทำการตัดแต่งโหระพาไปแล้วนะครับ มางวดนี้เนี่ยนะจะบอกว่าใบดีขึ้นเยอะนะครับ งวดที่แล้วนี่คือเหลืองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันโดนฝนหนักด้วยเนาะใบช้ำค่อนข้างเยอะนะครับ มางวดนี้เนี่ยนะครับคือใบที่ เอกิ่งที่แต่งออกไปเนี่ยนะครับผมก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็แตกใบใหม่ออกมาแล้วนะฮะนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ได้เห็นใบใหม่แบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ถือว่าไวมากๆเลยนะ แล้วต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ใบที่ออกมาใหม่นะรู้สึกว่า มันใหญ่ขึ้นดูดีขึ้นเยอะเลย นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยนะผมเคยแบบว่าตัดแต่งแถวๆนี้ไปนะครับผมหัวตรงนี้เนี่ยเนาะ สิ่งที่ได้คือนี่นะทุกคน กิ่งมันแตกขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ ใบใหญ่ขึ้นด้วยนะครับอ้าวมี ตัวแมลง การเด็ดยอดเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมช่วยในเรื่องอะไรนะครับก็คือว่าก็ยิ่งทำให้แตกออกมาอีกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะงวดที่แล้วผมก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับผมก็ทำให้ได้รับธาตุอาหารที่มากขึ้นนะครับก็ทำให้ต้นแลดู สมบูรณ์ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ นี่แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับที่ผมตัดไปเยอะมากๆเลยนะ นี่ทุกคน ประมาณอาทิตย์กว่าเองนะครับมันอยู่ที่ต้นด้วยแหละเนาะ เห็นไหมออกมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยอีกสักทีนึงนะครับทีนี้ก็ รู้เรื่องนะครับ นี่เห็นไหมอย่างต้นนี้ โอ้แตกออกมาเยอะเหมือนกันนะฮะ แตกใบแตกแขนงออกมาเยอะเลย มีกะเพราร่วมด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะผมเห็นกะเพราเนี่ยเป็นโรคน้อยมากเลยนะครับเลยมีความคิดว่า งวดหน้าจะลงกะเพราอีกเหมือนกันนะครับ ของเราเองเนาะทำไปเถอะนะฮะได้มากได้น้อยก็ของเราเอง นะครับ อีกอย่างคือมันเป็นความสุขของเราด้วยแหละเนาะ นี่ต้นนี้คือผมตัดไปทั้งต้นเลย นะครับก็ออกมาดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับที่เหลือนี่ก็คือว่าเดี๋ยวต้องรอฝนซาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ฉีดบำรุงไปหน่อยนึงเนาะ เพื่อให้เพื่อว่าให้ใบเนี่ยนะฮะมันสมบูรณ์ขึ้นมาอีกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ